สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับ EP วันนี้นะคะเป็น EP ที่ชื่อว่ารักทางไกลนะคะหรือว่า Long distance relationship นะคะเพื่อนๆการทำนาย Pick a card หรือว่าการทำนายแบบ Pick a deck เป็นการทำนายแบบเสี่ยงทายนะคะเพื่อนๆ แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆนะคะแม่มดน้อยพยายามจะบอกกับเพื่อนๆเสมอว่าการดูดวงไม่ใช่สิ่งที่งมงายเสมอไปนะคะเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแต่เราจะเอาชีวิตของเราทั้งชีวิตไปผูกกับดวงไม่ได้นะคะเพื่อนๆแม่มดน้อยมักจะบอกกับเพื่อนๆว่าอย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจนะคะเพื่อนๆแม่มดน้อยได้เลือกไพ่ไว้ทั้งหมด3กองเช่นเคยนะคะกองแรกแทนด้วยหินสีโรสควอตซ์กองที่2แทนด้วยหินสีอเมทิสต์แล้วก็กองที่3แทนด้วยหินควอตซ์ไหมทองคราวนี้เพื่อนๆลองหลับตานะคะแล้วก็ลองตั้งใจว่าเพื่อนๆดึงดูดกับไพ่กองไหนมากที่สุดนะคะในหัวข้อความรักทางไกล Long distance relationship นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะที่แทนด้วยหินสีโรสควอตซ์นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ9ดาบ The Emperor 10ถ้วย เด็กถือไม้เท้า5เหรียญ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองแรกนะคะที่แทนด้วยหินสีโรสควอตซ์นะคะ ขึ้นไพ่ตัวบุคคลขึ้นมาก็คือ Page of Wands นะคะ Page of Wands เป็นตัวแทนของคนในราศีธาตุไฟนะคะคนราศีธาตุไฟก็ยกตัวอย่างเช่นคนที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะโดยทั่วไปคนที่เกิดในราศีธาตุไฟนะคะจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะมีความกระตือรือร้นมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะอาจจะติดนิดหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายนะคะเพื่อนๆมีความกระตือรือร้นมีไอเดียเยอะแยะมากมายแต่อาจจะขี้เบื่อง่ายนะคะเหมาะสำหรับ เป็นคนที่เสนอไอเดียมากกว่าที่จะลงมือทำนะคะโดยทั่วไปแล้วเขาเองก็จะพยายามหาสิ่งที่เขา มีความรู้สึกว่าท้าทายในชีวิตของเขาเสมอนะคะขึ้นไพ่ The Emperor มาพร้อมกับไพ่ 9 ดาบนะคะ คนคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ เพื่อนๆเขามีโอกาสที่เป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ ตามมาด้วยไพ่10 ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากไพ่สรุปเป็นไพ่5เหรียญ ไพ่5เหรียญเป็นความรักที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะคะเพื่อนๆ หมายถึงคนคนนี้ที่เพื่อนๆกำลังคบอยู่ที่เป็น long distance relationship นะคะ เป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้ว ผิดหวังในความรักมาแล้ว คนที่ได้ไพ่9ดาบนะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นคนที่มีอดีตที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคบกับคนในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้อง ให้ความเข้าใจในตัวเขาเยอะๆเลยนะคะว่าเขาเองเป็นคนที่มีบาดแผลในหัวใจมาแล้ว แล้วก็เคยมีประสบการณ์ในชีวิตทางด้านเรื่องความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ การที่เราจะคบกับ คนคนนี้แล้วก็ทำให้ความรักที่เป็น long distance relationship ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ 1 เพื่อนๆจะต้องมีความอดทนสูง 2 เพื่อนๆจะต้องมีความเข้าใจเขาในระดับที่มากพอสมควรเลยค่ะ เพราะคนคน นี้นะคะเพื่อนๆมักจะ มีความกลัวอยู่ในจิตใจว่าถ้าเขาเริ่มความรักครั้งใหม่แล้วมันจะผิดหวังเหมือนกับความรักครั้งเก่าหรือไม่นะคะเพื่อนๆ Is it safe for you to love นะคะเพื่อนๆ จริงๆ คนนี้เป็นคนที่เชื่อใจได้นะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่า เขาเองอาจจะ มีบาดแผล ในหัวใจนะคะทำให้เขาอาจจะเป็นคนที่ กล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆ Religion Factor นะคะ เพื่อนๆที่หยิบได้ไพ่กองแรกนะคะ ที่เลือกไพ่กองแรกมีทั้ง The Emperor แล้วก็ Religion Factor ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เนื้อคู่ของเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงเลยนะคะ ส่วน Religion Factor ที่ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ ที่หยิบขึ้นมาเนี่ยหมายถึง การที่เราจะคบกับคนคนนี้ได้นะคะ เพื่อนๆต้องให้ความ เข้าใจในตัวเขาสูง เพราะ Religion Factor เนี่ยถ้ามีอุปสรรคก็จะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องอายุ บางคนอาจจะพบกับคนที่อายุมากนะคะ ส่วนบางคนนี่จะคบกับคนที่อายุดิ่งลงมา คือถ้ามากก็คือมากกว่าเยอะๆ ถ้าน้อยก็คือน้อยกว่าเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ อย่างน้อยก็คือ Religion Factor เขาขึ้นมาเตือนบอกว่าอย่าให้นะคะ ให้ระมัดระวัง อย่าให้ เรื่องปัญหาของอายุนะคะ ปัญหาของทางด้านภาษา นะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้เนี่ย มีอุปสรรคนะคะเพื่อนๆ แต่โดยทั่วไปแล้วแม่มดน้อยมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราเชื่อใจเขาได้นะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเขาเองกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักจะต้องให้เวลาเขาสักพักเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ Romantic Feelings เขามีความรู้สึกที่ดีๆกับเพื่อนๆมากนะคะ ไพ่ข้างบนเป็นไพ่5เหรียญสังเกตว่ามีคน2คนเนี่ยเดินตามกันนะคะเพื่อนๆ หมายถึงในจิตใจของเขานะคะ เขาเองก็อยากมาหาเพื่อนๆนะ แต่ด้วยความที่มันติดอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ Destiny การเจอคนคนนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน มันคือโชคชะตาที่นำมาให้เพื่อนๆ2คนมาเจอกัน แต่เพื่อนๆ2คนเนี่ยจะเป็นรักแท้ของกันและกันได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆทั้งสองคนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าความรักนั้นนะคะเพื่อนๆสำหรับคนคนนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ความรักอย่างเดียวอาจจะไม่พอ นอกเหนือจากความรักคือเป็นความเข้าใจนะคะเพื่อนๆต้องให้ความเข้าใจเยอะๆเลยนะคะ Goddess of Thunder นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามมาที่ Confusion ซึ่ง สถานะ ภาพของเพื่อนๆทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่แน่ใจซึ่งกันและกัน ด้วยตัวของเขาเองที่เคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาแล้วทำให้เขากล้าๆกลัวๆในการจะเริ่มต้นความรัก เขาต้องเริ่มจากการนับหนึ่งใหม่นะคะ เพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะเชื่อใจใครบางคนแล้วก็เปิดหัวใจเพื่อจะรักอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเขาผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ เพื่อนๆ แม่มดน้อยมองว่าเขาเป็นคนที่น่ารักและเป็นคน ที่เป็นคนรักที่ดีมากๆเลยนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เพื่อนๆความรักจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่คนเพียงคนเดียว มันคือคนสองคนที่มีหัวใจเดียวกัน ต่อสู้ไปพร้อมกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆต้องถามหัวใจของเพื่อนๆแล้วล่ะคราวนี้แม่มดน้อยอาจจะแนะนำอะไรเพื่อนๆได้ไม่มากนักสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1เพื่อนๆลองถามหัวใจของเพื่อนๆเองนะคะว่า เพื่อนๆเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะให้ โอกาสเขาไหมแล้วเพื่อนๆพร้อมที่จะให้โอกาส ตัวเองหรือเปล่าในความรักครั้งนี้นะคะแม่มดน้อยมองว่ามันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ Destiny ออกมายืนยันว่าการพบเจอกันของเพื่อนๆทั้งสองคนไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญแน่นอน เหนือ จากความรักนอกเหนือจากความรักนะคะเพื่อนๆที่จะทำให้ Long distance relationship ความรักทางไกลครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้มันคือความเข้าใจการให้อภัยและการให้โอกาสซึ่งกันและกันแม่มดน้อยขอให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีความรักที่ดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2ด้วยที่แทนด้วยหินสีอเมทิสนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ Pick a card วันนี้ในหัวข้อความรักทางไกล Long distance relationship นะคะ Justice 8 เหรียญ The Magician อัศวินถือคทา 10 ไม้เท้า คนที่เป็นรักทางไกลของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2ที่แทนด้วยหินสีอเมทิสนะคะ มีไพ่8เหรียญขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่10คทา ช่วงนี้แม่มดน้อยมีความรู้สึกว่างานของเขาค่อนข้างจะยุ่งมากๆเลยนะคะ ยุ่งมากถึงระดับมากที่สุด คนคนนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่มีหัวคิด เกี่ยวกับทางด้าน การค้าที่ดีนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด บางครั้งเขาเองก็สามารถเปลี่ยนจากงานอดิเรกมาเป็นงานประจำได้ด้วยนะคะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ช่างเลือกมากๆนะคะ ตามมาด้วยไพ่ Justice นะคะ มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟสูงนะคะ ไพ่ The Knight of Wands นะคะ ไพ่ The Knight of Wands เป็นตัวแทนของคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียนะคะ108เลยล่ะค่ะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถมีไอเดียนะคะ เป็นคนที่กระฉับกระเฉง เป็นคนที่ พูดจาดีนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เสน่ห์ของคนคนนี้อยู่ที่คำพูดนะคะ โอกาสความรักทางไกลสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2ที่แทนด้วยหินสีอเมทิสนะคะ แม่มดน้อยมองว่า เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าแม่มดน้อยมองโดยรวมแล้วว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่จริงจังนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าจะทำอะไรแล้วก็จะทำจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างจะเด็ดขาดด้วยนะคะ Flirt นะคะ ช่วงนี้ก็ลองให้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆไพ่ Flirt ขึ้นมาบอกว่า จีบๆกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ Wedding ซึ่งบางคนนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะโชคดีนะคะ เพราะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ ถ้าตัดสินใจแล้ว ถ้าเขามั่นใจแล้วนะคะ คือ เขาก็จะทำจริงๆนะคะ คือถ้าแต่งก็แต่ง ถ้ามั่นก็มั่นนะคะ ถ้าตัดสินใจว่าฉันจะคบเธอเป็นแฟน ฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันเลือกเธอนี่แหละเป็นแฟนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงด้วยนะคะ Healing Family Issue คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะเพื่อนๆ นอกจากนั้น Healing Family Issue ยังบอกว่าถ้า การแก้กรรมเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆ Healing Family Issue ขึ้นมาบอกว่าบางครั้งความรักของเราที่มันเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนะอาจจะเกิดจากผลกรรมเก่าที่เราเคยกระทำกับคุณพ่อคุณแม่เอาไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปขอขมาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่นะคะ กับ เหตุการณ์ในอดีตที่เพื่อนๆเคยทำให้ท่านไม่สบายใจเสียใจนะคะเพื่อนๆ มันจะ ส่งเสริมให้ความรักครั้งนี้ของเพื่อนๆเนี่ย ไม่มีปัญหาแล้วก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะเพื่อนๆ Wedding เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ได้ไพ่ Wedding ขึ้นมา2ใบแล้วนะ2ใบแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่มดน้อยเริ่มจะอิจฉาแล้วนะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่เชื่อถือได้เชื่อใจได้ ถ้าเพื่อนๆ2คนนะคะ สามารถ ฟันฝ่ากับคำว่ารักทางไกลครั้งนี้ไปได้นะคะ แม่มดน้อยมองว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันจบอย่าง happy ending แน่นอน Karmic Relationship นะคะเพื่อนๆ คนคนนี้ที่เพื่อนๆเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน Karmic Relationship หมายถึงคู่กรรมนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ คู่กรรมไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาทำร้ายเพื่อนๆเสมอไป กรรมก็มีทั้งสองอย่างคือกรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดีนะคะเพื่อนๆ Healing Family Issue นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ คนคนนี้นะคะ อดีตชาติอาจจะเคยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวเดียวกันกับเพื่อนๆ อาจจะเคยเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นบุตรบริวารมานะคะ ก็เลยโชคชะตาก็เลยทำให้กลับมาพบเจอกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเคยเป็นสามีภรรยาของเพื่อนๆมาก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเจอกันแล้วนะคะ การแก้กรรมที่ดีที่สุดนะคะ คือการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆ กรรมก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี A new chapter นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่มัน พลาดไปในอดีตนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะ เป็นความรักที่ผิดหวัง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเคยผ่านพ้นมา มันถึง a new chapter แล้ว มันถึง การเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆเปิดใจเยอะๆนะคะ แม่มดน้อยมองแล้วว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ย เพื่อนๆมีโอกาส ที่พบเนื้อคู่ สูง มีโอกาสใช้ชีวิตคู่นะคะ มีโอกาส แต่งงานสูงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆผ่านพ้น บททดสอบของคำว่าความรักทางไกลไปได้ แม่มดน้อยขอให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2มีความสุขมากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ที่แทนด้วยหินควอตซ์ไหมทองนะคะ ในหัวข้อ ความรักทางไกล Long distance relationship นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ 7ถ้วย Queen of Pentacles 5ไม้เท้า 3ดาบ 6ดาบ ความรักทางไกลสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3ที่แทนด้วยหินควอตซ์ไหมทองนะคะเพื่อนๆ ความรักครั้งนี้นะคะเพื่อนๆทั้งสองคนต้องใช้ความเข้าใจ ความมีเหตุมีผลการให้อภัยกันเยอะๆเลยนะคะ มีไพ่5คทาขึ้นมากับไพ่3ดาบนะคะ ขึ้นมาพร้อมกัน หมายถึงความรักครั้งนี้ต้องใช้ความหนักแน่นมั่นคงทางอารมณ์ของเพื่อนๆทั้งสองคนอย่างมาก เนื่องจากมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนนะคะเพื่อนๆ มันจะมีคนรอบข้างนะคะ เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เหนือสิ่งอื่นใดต้องหนักแน่นเยอะๆเลยนะคะ ความรักจะเกิดขึ้นได้และจะประสบความสำเร็จนะคะ จะต้องอาศัยคนทั้งสองคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ มีจุดมุ่งหมาย มีจุดหมายปลายทางนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อนๆเชื่อใจกันนะคะ ซึ่งโดยรวมของแม่มดน้อยที่มองโดย รวมแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3น่ะ ความรัก ที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาคือเกิดปัญหาจากคนรอบข้าง ให้ระวังบุคคลที่3ที่เข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดปัญหาตามมานะคะ ต้องหนักแน่นเยอะๆเลยไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมามีโอกาส นะคะว่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดินสูง คนที่เกิดในราศีธาตุดินก็เช่นคนที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็มังกรนะคะ ไพ่ด้านบนเป็นไพ่6ดาบ เขาบอกว่าไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆทั้งสองคนนะคะกำลังประสบพบเจออยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ในครั้งนี้บางครั้งความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆปัญหาบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ ยิ่งแก้มันจะยิ่งยุ่ง แม่มดน้อยมองว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสจบลงได้นะคะ โดยใช้เวลานะคะเพื่อนๆ สังเกตว่าไพ่6ดาบเนี่ยคนคนนี้เขากำลังพายเรืออยู่ น้ำนะคะ ข้างนี้น้ำมันค่อนข้างจะนิ่ง ข้างนี้น้ำมันค่อนข้างจะเชี่ยวนิดหนึ่ง คนพายเรือเนี่ยอยู่ตรงกลาง เขาเองต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ที่จะไม่ให้เรือล่มนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แม่มดน้อยมองว่าไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ที่มันเกิดจากบุคคลรอบข้างนะคะ ให้เวลากับเวลาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะลงตัวนะคะ ขึ้นไพ่7ถ้วยขึ้นมาหมายถึง ทั้งสองคนเนี่ยดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นคู่ที่ถูกตาต้องใจซึ่งกันและกัน แต่สังเกตนะคะว่าคนที่เลือกได้ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักมักจะมีตัวเลือกนะคะ มักจะ เข้าไปพัวพัน กับเรื่องของความรัก สามเศร้าเราสามคนอยู่บ่อยๆนะคะเพื่อนๆ สถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ แม่มดน้อยมองว่าให้ ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วรอดูสถานการณ์ดีกว่านะคะเพื่อนๆ attraction นะคะ attraction ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ เจ็ดถ้วยหมายถึงคนที่เพื่อนๆคบอยู่เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดี ซึ่งเพื่อนๆเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เช่นกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทั้งสองคนเนี่ยดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ engagement นะคะ engagement หมายถึง ถ้าเพื่อนๆสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคะเพื่อนๆ มันมีนะคะ มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะเพื่อนๆ Keep an open mind คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆ บางครั้งเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเรามองโลกในมุมมองที่มันเป็นเราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเรามองโลกในมุมมองที่เราอยากจะให้มันเป็น เราก็จะไม่มีความสุข เราคบกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะให้เขาเป็นนะคะ ต้องเปิดใจเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากบุคคลรอบข้างทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องใช้ความหนักแน่นมากๆนะคะ ในช่วงต้นๆนะคะ มันอาจจะยังไม่มีคำว่า commitment ความสัมพันธ์ครั้งแรกๆ มันอาจจะดูไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ บางคนก็จะเจอในกรณีที่ love hate relationship love hate relationship นะคะเพื่อนๆ มันเป็นความรักที่แบบว่าถ้ารักก็จะรักมาก รักเขามาก เกลียดก็เกลียดมาก มันจะมีทั้งความรักความเกลียดความโกรธ ซึ่งคนคนนี้นะคะที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆน่ะ มันจะทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ถึงอารมณ์ส่วนลึกของเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ที่เพื่อนๆไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ เขาจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆ ทำให้เพื่อนๆเข้าใจความรักมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ความรักครั้งนี้มันดูอาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆ มันเกิดจากปัญหาคนรอบข้างทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ระวังอย่าหูเบานะคะเพื่อนๆ ให้เชื่อใจซึ่งกันและกันมากๆนะคะ ความรักมันก็จะ ไปได้นะคะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนจะรักๆเลิกๆนะคะเพื่อนๆ คิดว่าเลิกแล้วแต่ก็ไม่เลิกก็ย้อนกลับมาใหม่ คิดว่าจะไปต่อเอา 3 วันดี 4 วันไข้นะคะเพื่อนๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ มันจะผ่านพ้นไปได้โดยการให้เวลากับเวลา แม่มดน้อยมองว่า ความรักของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเพื่อนๆต้องใช้ความหนักแน่นมั่นคงนะคะเชื่อใจกันมากๆนะคะอย่าไปฟังคนอื่น มากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆบางครั้งคำแนะนำของคนอื่นนะเรารับฟังเขาได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะชีวิตเป็นของเราเราต้องตัดสินใจด้วยตัวของเราเองเพื่อนๆรู้คำตอบนะคะว่า สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะ เลือกอะไรในความรักครั้งนี้นะคะจะเลือกฟังคนอื่นหรือเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะเพื่อนๆแม่มดน้อยขอให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะมีความสุขแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับหัวข้อ Pick a card วันนี้ของแม่มดน้อยความรักทางไกล Long distance relationship ถ้าผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆความรักนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวมันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆการทำนายแบบ Pick a card หรือว่า Pick a deck มันคือการเสี่ยงทายนะคะเพื่อนๆอย่าให้หัวใจของเพื่อนๆเนี่ยลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจถ้าเพื่อนๆชอบนะคะคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ